สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านดงดินแดง โรงเรียนบ้านดงดินแดง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 ตำบลดงดินแดง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2565 จำนวน 179 คนค่ะ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คนค่ะ โดยมีนายพร้อมจันทนะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงดินแดงค่ะ ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาวจำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ค่ะ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียนค่ะ
ที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านดงดินแดง จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริม ปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ และกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผล และสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุกำหนดพฤติกรรมเชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ อันประกอบไปด้วย คุณธรรมอัตลักษณ์ 3 ประการ คือ มารยาทดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ โดยมีการประชาสัมพันธ์ด้านคุณธรรมด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรม โรงเรียนคุณธรรมระดับ1ดาว
ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหารค่ะ
ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นายพร้อมจันทนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงดินแดง มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับ ติดตาม และการประเมินผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยมีกระบวนการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมิน ไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม ให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ได้รับความพึงพอใจจากบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ
ด้านที่ 3 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ
ด้านที่ 3 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดงดินแดง ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยมีการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้กับผู้เรียน โครงงานคุณธรรมของโรงเรียนบ้านดงดินแดง ปีการศึกษา 2565 โครงงานเรื่อง ยิ้มทักทาย ไหว้สวย ของชั้นอนุบาลปีที่ 2 และ 3 โครงงานเรื่อง เพื่อนจ๋า เราช่วยกัน ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โครงงานเรื่อง เด็กดงดินแดงงามอย่างไทย ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงงานเรื่อง เด็กรุ่นใหม่ใส่ใจการออม ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานเรื่อง ห้องเรียนสะอาดดี เพราะมีความรับผิดชอบ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โครงงานเรื่อง ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ลดใช้พลังงาน ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โครงงานเรื่อง เล่าข่าวคุณธรรม นำสังคมดี ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงงานเรื่อง เขตพื้นที่สะอาดตา เมื่อเรามาช่วยกัน ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โครงงานเรื่อง เข้าทีไร สุขใจทุกที ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โครงงานเรื่อง ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่าอยู่ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีการใช้สื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ วัด และประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุง พัฒนา นักเรียนมีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยน เรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียน กับครูโรงเรียนอื่น รวมทั้งหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแผ่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
ด้านที่ 4 ด้านนักเรียนค่ะ
ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านดงดินแดง ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรม ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ในโรงเรียน พร้อมทั้งเผยแผ่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่มหรือชุมนุมของโรงเรียน ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและชุมชน นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดงดินแดง มีความมุ่งมั่นที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียน บุคลากรและชุมชนให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ สวัสดีค่ะ
มารยาทดี มีวินัย ใคร่ครวญคิด ใฝ่เรียนรู้ ก่อกิจ คิดสมัย อัตลักษณ์บ่มเพาะทั้งกายใจ ศิษย์ก้าวไกลได้ดี เพราะมีครู โรงเรียนบ้านดงดินแดง คณะครูนักเรียน ผู้ปกครองชุมชน ขอน้อมนำคติที่ว่า บ้านสร้าง ครูเสริม เติมคุณธรรม นำเยาวชนสู่สังคมคุณภาพ ขอบคุณค่ะ